คุณอาอยากจะทราบว่าการตกแต่งของคุณอามีความโดดเด่นตรงไหนบ้างคะเดี๋ยวอธิบายให้เจนฟังหน่อยแล้วกัน
ก็ อ่าได้เลยครับ ไอเดียการตกแต่งห้องนี้นะครับ เป็นไอเดียในรูปแบบ Mid Century
ค่ะ
with Gold นะครับผมก็คือห้องนี้ผมเอาไอเดียนี้มาจากการตกแต่งของโรงแรมที่ผมเคยไปพักมาทั้งหมดในชีวิตนะครับ
อ๋อจากโรงแรม
อ่าแล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่เคยเรียนการโรงแรมมาด้วย
ค่ะ
นะครับ ก็สำหรับห้องนี้การตกแต่งนะครับ ผมก็เปลี่ยนทั้งหมด โซนนี้ทั้งหมดโดยที่ห้อง
อ่าตั้งแต่พื้นนะคะ
อือฮึตั้งแต่พื้นนะครับโซฟาเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ
รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์อ่ะฮะ
โต๊ะตรงนี้ก็เป็นหินแท้หมดเลยอ่าแล้วก็ส่วนในโซนห้องน้ำนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยเป็นแบรนด์ Hafele ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์สุขภัณฑ์ที่ดีที่สุดเท่าที่ เอ่อเราจะสามารถหาได้แล้วณเวลานี้ครับ ก็ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นด้านของโซนที่ครัว ก็เราก็จะมีตู้เย็นให้นะครับ มีเครื่องซักผ้าให้ ที่สำคัญเครื่องซักผ้านี้เป็นเครื่องซักผ้าแบบพิเศษเป็นแบบซักอบ เนื่องจากโครงการนี้นิติเขาไม่อนุญาตให้เราตากผ้าด้านนอกหรือมีราวตากผ้าที่สูงกว่ารั้วนี้ได้
อ๋อ
ดังนั้นเราจะเป็นเลยใส่เครื่องซักอบแบบ อัตโนมัติไว้เลย เพียงแค่คุณใส่ผ้าไว้ ตั้งเวลาไว้ แล้วออกไปข้างนอกหรือถ้าลูกบ้านมี Wi-Fi สามารถกดสั่งผ่านโทรศัพท์เวลาไปข้างนอกได้เลย
ก็เป็นคล้ายๆ smart ใช่ไหมคะ smart การสั่งอบซักรีดไอ้ซักโดยตรงเลยนะคะโอเค
ใช่ใช่ครับผม ใช่ใช่ ครับผมแล้วก็ด้านนี้นะครับ จะเป็นไมโครเวฟไมโครเวฟตัวนี้เป็นไมโครเวฟแบบพิเศษ สามารถเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ อ่าเป็นเตาอบก็ได้ หรือเป็นเตาย่างก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เครื่องครัวของ Zwilling นะครับ ชุดมีด Zwilling ครับผมแล้วก็ชุดช้อน Zwilling เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีหม้อนะครับ แล้วด้านนี้ก็คือหม้อซุปครับผม อันนี้ก็คือเตาเป็นเตาไฟฟ้า แล้วก็ซิงค์น้ำก๊อกน้ำเป็น Hafele เหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปชมข้างนอกกันนะครับ อ่าอันนี้ด้านนอกผมตั้งใจเว้นเอาไว้เพื่อว่าให้ลูกบ้านสามารถจัดมาเป็นมุมกาแฟได้สำหรับดื่มกาแฟตอนเช้า หรือนั่งชมวิวสระในระหว่างวัน นี้คือวิวของห้องเราครับสามารถเห็นได้อย่างนี้เลย และที่สำคัญผมเลือกห้องนี้ เพราะว่าห้องนี้อยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกของห้อง ของของโครงการนะครับเลยทำให้ห้องนี้ไม่โดนแดดมากและไม่ร้อนในระหว่างวันนะครับผม
ก็จะมีลมโกรกอยู่ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่จะมีลมโกกอยู่นี้ตลอดและเป็นห้องมุมที่ดีด้วย
อืม ค่ะ
ครับผม
แล้วลูกค้าล่ะคะสนใจยังแต่ยังมีอีกมุมหนึ่งที่ลูกค้าต้องอยากรู้มากมุมห้องนอนไงคะแต่ยังไงเดี๋ยวเจนพาไปดูอีกทีนะคะแป๊บหนึ่งนะคะขอบคุณ
เป็นห้องนอนนะครับ